สบายดีทุกคน สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องของน้องตุ๊กตานะคะ เป็นไงบ้างคะวันนี้เป็นงานของพี่อู๋นะคะ เป็นคืนงานแต่งนะคะ แต่ว่าวันนี้นะคะก็น้องเตงก็ใส่ชุดพี่อู๋นะคะ พี่อู๋เอาชุดมาให้ใส่เพราะน้องเตงก็ ไม่ค่อยได้ไอ้นั่นแล้ว มีหลายคนงงว่าเฮ้ยทำไมถึงใส่ด้วยกันได้ ซึ่งเขาบอกเลยว่าตัวน้องเตงกับพี่อู๋อะคือไม่ได้แบบ ใครตัวโตไปกว่าใครแต่หุ่นและรูปร่างคือ เท่าๆกันเลยนะคะ หุ่นและรูปร่างเท่าๆกันเลย แต่ว่าคือจะต่างตรงที่ว่าน้องเตงอ่ะเป็นคนที่รูปร่างจะค่อนข้างสูงนะคะ แล้วก็หุ่นก็จะค่อนข้างดีนิดนึงนะคะ <laughs> หลงตัวเองอีกแล้ว อ่าวันนี้นะคะน้องเตงก็จะพาทุกคนมาดูบรรยากาศรอบๆตอนเช้านะคะ แล้วก็ที่สำคัญคือเรื่องของวันนี้คลิปของวันนี้คือน้องเตงจะมา ถามนะคะ ทุกคนคนไทยนะคะ ที่แบบมาร่วมงานแต่งของพี่อู๋นะคะ ถือว่าเป็น เอฟ ซี แล้วก็แบบเป็นคนที่แบบว่า เออเวลาพี่อู๋ไปก็แบบเออไปหาไปหาเพื่อนนะทุกคนเนาะเออนั่นแหละ แล้วทีนี้เพื่อนก็มาร่วมงานแต่งนะคะ เดินทางมาจากจังหวัดขอนแก่นนะคะ แต่ว่าตอนนี้คือรอให้คุณลุงไปเปลี่ยนเสื้อผ้าก่อนคุณลุงบอกว่าเดี๋ยวไปเปลี่ยนชุดสวยๆก่อนค่อยมาคุยกันนะคะ ทุกคนอ่าเดินมาละเห็นพอดีเลย
เออ อันนี้ อันนี้รถมาจาก
อ่า
นี่มาจากขอนแก่นเนี่ย
สวัสดีค่ะอันนี้สวัสดีกันแล้วนะคะ
นี่ สำบายดี
สบายดีค่ะ
กำลังสิไปอาบน้ำ
อ่า
เอ อมื้อเช้านี่ไปสำรวจแม่น้ำซ่านแล้วโอ้เย็นดีหลายเย็นดี
เป็นจังไดคะไปไปย่างเลาะทางใดแน่นี่
เอ้พุ่นละไปฮอดบ้านน้องอูบ้านงานพุ่นละ
ย่างไปทุกคนคิดเบิง
เออย่างไปออกกำลังกายพร้อม
ป๊าด
อื ม ไปไปเห็นเขากำลังแต่งตัวให้เจ้าสาวอยู่
เห็นบ่เออ
น้องอู
อันแล้วมื้อเช้านี้เห็นอันแม่เพิ่นว่าว่าอันย่างไปลงแม่น้ำซานแล้วเห็นปลาอหย่างบ่
อืมได้ได้ปลาได้ปลาพอจ้อยพอจ้อยเพิ่นไปหาปลามาเพิ่นเขาก็เอามาปิ้งกับบ้านพ่อศักดิ์บ้านตุ๊กตานั่นล่ะ
อืม อ่ามาปิ้งบ้านหาน้องตุ๊กอีกเลยทุกคนแต่ว่าเมื่อคืนนี้นอนใส่ค่ะ
เออ นอนบ้าน
กุ๊กกิ๊ก
อ่านอนบ้านกุ๊กกิ๊กพ่อบัวไลแม่จำปี
อืม
เอออยู่บ้านว่าที่นอนบ้านตุ๊กตาแต่ว่ามีแขกคนอยู่หั่น
แขกแขกแขกหลายอยู่นะ
เออเพิ่นว่าเพิ่นนอนกลน
ใครนอนกลน
<laughs>
อ๋อเพิ่นนะบอกอ๋อ
เออลุงลุงนอนกลนเพิ่นว่ามาทิพย์
อ๋อ นึกว่าหนูนอนกลนซะดอก
อืม
อันแรกเป็นจังไดคะขอถามหน่อยค่ะว่าการเดินทางจากขอนแก่นมาอันทางบ้านหนูนี่รู้สึกว่าคนไทยคนไหนก็ตามที่แบบว่า เดินทางมาเองสินะรู้สึกว่าขับรถมาเองเนาะเก่งแฮงทุกคน
อืม เอา
อืมเก่งสุดๆเลย
เอาได้บรรยากาศบรรยากาศเป็นธรรมชาติอะนะเฮาบ่คิดว่าลำบากเพราะว่าเฮามันมันได้ชม ชมภูชมเขาพร้อมบางทีก็มีน้ำตกมีหยังเฮาก็จอดเบิ่งนี่นะ
อ่า
มีคลองน้ำมีหนองน้ำอย่างเงี้ย
ค่ะ คักบ่ค่ะแบบเวลาขี่รถมาแต่ว่าเส้นทางก็จะค่อนข้างที่จะเอ่อ ลูกรังแน่หน่อยนึงแต่ว่ามันก็ได้วิวทิวทัศน์แบบธรรมชาตินะเออ
เหมือนเหมือนเหมือนเรามาไปชมเมืองไทยในอดีตนะตุ๊กตา
แม่นบ่แม่นบ่
เอออดีตสมัยสมัยเราเป็นเด็กน้อย
อีหลีบ่ค่ะ
ที่ยังไม่ที่ยังไม่เจริญก้าวหน้าที่ยังไม่ลาดยางแต่ก็
อ่า
มีบางส่วนที่ตรงแถวป่าไร่ก็ลาดยางดีด้วยแล้วล่ะ
อ่ามันเป็นมันเป็นแค่บาง
อืม
บางช่วงของเส้นทางเฉยๆที่มีทั้งคอนกรีตด้วยแล้วก็เป็นทางแดงน้ำอ่า
จาก อืม จากท่าพระบาทโพนสันที่มีพระธาตุอ่ะ
ค่ะค่ะอ่ะเอออันนั้นทางดีมากใช่ค่ะ
ทางทางดีเลยนะ ทางดีมากเลยนะไปถึงไหนไปถึงปากซันเหรอ
อืมใช่ค่ะใช่ค่ะถึงปากสัน
อืม อ๋อ
ท่าบกเอ้ยท่าบกก็จะไม่ละท่าบก
ไปถึงปากสันเดี๋ยวเดี๋ยวสะพานสะพานบึงกาฬ อ่าปากซันเสร็จก็จะมา ขับรถหนึ่งทางนี้เลย
ทางนี้ แล้วขอถามนะคะว่าอันนี้คือไปเที่ยวไสแน่ค่ะแบบตั้งแต่มาลาวนี่เคยไปเที่ยวหม้องใดแน่
มาลาวครั้งที่สิบหก
ป๊าด
เพิ่งเพิ่งไปหลวงพระบางไปหลวงพระบาง เพราะว่าไปเข้าทางจังหวัดน่านทางห้วยโกนห้วยโกนเมืองเงิน
อืม
แล้วก็ไปแวะหงสาไปแวะของบ้านญาติของตัวโยยอ่ะ
ค่ะ
อยู่หงสาแล้วก็ไปหลวงพระบาง ประทับใจหลวงพระบางเพราะว่าไปแล้วมันเป็นเมืองมรดกโลกเนาะ
เป็นยังไงคะ อืม
แล้วก็ เยี่ยม สุดยอด
สุดยอดหลายเนาะ เอาเห็นแม่เพิ่นบอกว่า
ไปไปปากเซตั้งสี่ห้าเที่ยวปากเซ
ปากเซข้ามทั้งสองเมกกันบอกค่ะนี่
ครับไปช่องเม็กเอารถเอารถขับลาวนี่หลายรอบแล้ว
อ๋อ ป๊าดเก่งอีหลี
เดือนเดือนธันวานี่ไป ไปลาวไปวังเวียง ไปนอนอยู่วังเวียงแล้วก็ไป
ค่ะ
ไปเมืองเฟือง
เออแต่เก่งอีหลีเด้หนูขอถามเลยค่ะว่าขับรถนี่ยากบ่ค่ะแบบตั้งแต่อยู่ไทยก็ขับเลนซ้ายบ่พอมาแล้วขับเลนขวานี่นะ
ต้องต้องต้องมีต้องมีคนอยู่ข้าง ด้านซ้ายเดี๋ยวจะบอกคอยบอกว่ามีรถมาไม่มา
คอยบอก อ๋อ
เออมีรถมาไหมสวนได้ไหมนี่เพราะว่าเราขับเลนขวา
อืม
เออเราก็จะมองไม่เห็น
ต้องระมัดระวังกับ
อืมต้องระมัดระวัง
การขับเหมือนพี่แอนแน่บอกว่าขับรถที่ไทยนี่คือแบบ
ครับ อืม
สบายสบายชิวๆเลยแต่ว่าถ้าขับรถที่ลาวนี่คือเราต้องแบบระแวงเราต้องมองเออต้องตักต้องดังเงี้ยค่อยๆ
เออ ระแวงครับ เพราะว่าต้องต้องให้คนมานั่งฝั่งนี้เพื่อมองว่าเพราะว่า
อ่า
อ่าเลนมันคนละเลนเนาะ
ค่ะ
อ่าประเทศไทยก็จะขับเลนอีกเลนหนึ่งเลนซ้ายเราขับเลนซ้าย
ค่ะ
แต่ประเทศเราเราขับเลนขวา
อืม
เราก็อาจจะต้องหาคนช่วยในการดูดูเส้นทางเพื่อป้องกันอุบัติเหตุ
ใช่ค่ะ ต้องระมัดระวังด้วยแต่ว่าอู้ถือว่าเก่งแฮงถ้าขับรถในลาวได้น้องเตงเป็นคนหนึ่งที่ยอมรับว่าใครก็ตามที่ขับรถในประเทศไทยได้เออที่ขับรถในประเทศลาวได้นะเก่งคักอืม
อืม
นี่เป็นคนที่สองที่หนูบอกว่าเก่งคือ
ก็ คือคือ
พี่แอนแน่แล้วก็คุณลุงเลยค่ะ
คือ คือมาแรกๆก็ตื่นเต้นอยู่ที่ไปจากช่องเม็กไปปากเซก็ตื่นเต้นอยู่เพราะว่าเราเอารถเข้าเราครั้งแรก แต่ช่วงหลังมาเราก็ชินว่าเออ
อืม
กฎจราจรเขาเป็นแบบนี้แบบนี้
อ่า
เราก็เข้าใจมากขึ้น
เข้าใจมากขึ้น
ตอนนี้ก็สามารถไปหลายเมือง ไปหลายเมืองได้
เก่ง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 หลาย
ครั้งที่สิบหกแล้วมาลาวนี่
ครั้งที่สิบหก
สิบหก
เดินแบบ
ชอบธรรมชาติชอบน้ำตกชอบป่าไม้ดูที่ไป
มีแต่ภูเขาบ้านน้องตุ๊กอะมีแต่ภูเขาอีหลีอ้อมรอบด้วยภูเขาหมดเลย
เนี่ยเดินไปก็เห็นแม่น้ำซานแล้วนี่เห็นไหมเนี่ยอยู่ใกล้ๆติดวัดนี่
ใช่ อ่า
ลงไปนี่
นี่คือ
ก็น้ำซาน
จาก คนไทยจากจังหวัดขอนแก่นนะคะ ที่เพิ่นได้เอารถมาเที่ยวลาวเป็นรอบที่สิบหกแล้วบ่ธรรมดาอีหลีเลยนี่ทุกคนเนาะ
แต่ว่ามา
อ่า
เขามารอบที่สิบหกไม่ได้เอารถมาทั้งสิบหกเที่ยวแล้วกับบางทีก็มารถ
อ๋ออ๋อโอเคค่ะ หมายถึงมาเข้าลาวครั้งที่สิบหกแล้วอ่าว่าสั้นๆเนาะ
อืม อืม มาไปไปรถไฟความเร็วสูงบ้างปลารถบัสบ้างอย่างเงี้ยมาท่องเที่ยวกับคณะกรุ๊ปทัวร์บ้างเงี้ย
อ่า อืม อ๋อ
รวมแล้วก็สิบหก
ดีค่ะค่ะ
ดีใจได้มางานน้องอูกับตัวโยย
อัน ค่ะ
รักเหมือนลูกเพราะว่าเขาขยันทั้งสอง
อืม
เพราะว่าตอนเขาไปขอนแก่นก็ไปต้อนรับเขาอยู่
ค่ะ
หลายคนที่ไปขอนแก่นที่คนลาวก็ถ้าไปได้ยินข่าวแล้วก็จะ
เห็น เดี๋ยวแป๊บหนึ่ง
แล้วก็จะไป ดูแลเหมือนญาติพี่น้องเราล่ะ
ค่ะ
อืมรักเหมือนพี่เหมือนน้อง
ดีแล้วเห็นเห็นในคลิปพี่อูเห็นในคลิปพี่โตอยู่ค่ะ
เห็นอยู่เหรอ
เห็นเพื่อนว่าฮอด
อ๋อครับครับ
<laughs>
ครับครับไปตอนนั้นก็ไป ไปพาไปกินข้าวอยู่ที่ขอนแก่นอยู่อยู่ที่บึงแก่นนครนั่นแหละตัวโยย
อืม
ตอนนั้นเขาไปท่องเที่ยว ไปไปเยี่ยมตุ๊กตาด้วยเนี่ย
ค่ะ ตอนนั้นเหรอคะ
เออไปสัมภาษณ์ตุ๊กตาอยู่ในมหาลัยอยู่
ใช่ค่ะอยู่ในมหาลัยพาเพื่อนไปมหาลัยอยู่ตอนนั้นนะ
ที่พาหลงทางอยู่ไหม
คือหนูก็เป็นคนหนึ่งที่
พาหลง หลงในกรุงเทพอยู่เนี่ย
ใช่หนูก็เป็นคนหนึ่งที่แบบว่า
อืม
มันก็คุ้นเส้นทางอยู่แต่ว่าเส้นทางมันหลายนะมันก็บ่จือมันจำบ่ได้นะเออ
อืม เห็นเห็นแต่บอกว่าโอ้ไหลคือเส้นข้าวปุ้นไหลคือเส้นข้าวปุ้น
คือเส้นเขาพูดอีหลีได้เส้นทางไทยนะแบบ
เป็นนั้นคือบอกว่าคือเส้นข้าวปุ้น
คือมันมีหลายเส้นที่มันซับซ้อนแล้วมันก็
เออเส้นข้าวปุ้นเวลาเขาบีบข้าวปุ้นมันเส้นลายๆเลยแต่
ตัดไปตัดมาสินะ เส้นลายๆแมนเห็นบอเห็นเส้นเส้นข้าวปุ้นคือเส้นนมจีนอะนะเส้นนมจีนแบบ
อื ม
มันหลายๆเส้นมันแบบซับซ้อนขนาดทุกคนเออนั่นแหละเปรียบเทียบเป็นเส้นทางประเทศไทยเลยเออว่ามันหลายเส้นแฮงแต่การเดินทางก็สะดวกสบายแหละแต่ว่าแค่แบบ
อื ม
มันหลายเส้นทางเขาบุคุณจินมันก็จะ
อื ม
หลงทางเนาะขนาดคนไทยบางคนก็ยังหลงทางจริงก็ว่า
แม่นอยู่มัน มันหลายเส้นทางเพราะเดี๋ยวนี้มันมีทางด่วนเนาะมีทางข้างบนข้างล่าง
แมนแมน แมนค่ะ
หลายสเต็ป
แมน
แต่เก่งก็ตุ๊กตาตุ๊กตาไปอยู่นั้นก็เริ่มจะคล่องแล้วเนาะ
ของ
เริ่มเข้า เวลาเข้าไปในกรุงเทพนั่งนั่งรถแท็กซี่ป่ะ
ของ นั่งรถ
นั่งรถเมล์
บางครั้งค่ะก็ส่วนมากจะนั่งเป็นรถเมล์ของมหาลัยไปลงที่จตุจักรแล้วก็ขึ้นรถไฟฟ้า
อืม
เอ็ม อาร์ ที พวก เอ็ม บี ที เอส นี่ก็คือต่อไปที่ที่ที่เราจะไปนะคะ
อืม
อ่า
อืมวันนี้เอาชุดนักศึกษามาไหมเนี่ย
เอามาค่ะ
เอามาเหรอ
ใช่ ว่าจะมาใส่ให้พ่อกับแม่ดูแต่ไม่รู้จะมีเวลาใส่ให้ท่านดูไหม
เออใส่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 ดูหน่อย ใส่ในลาวหน่อยเด้อชุดนักศึกษาที่มีโลโก้ของม
ได้ ของมจร
เออมจรน่ะ
แต่ว่าไม่ได้เอาตามจรมาด้วยแต่ว่าไอ้มันมีตรงที่กระดุมมันเป็นตามจรอยู่
อืม อืม
อืมว่า
เอารู้จักเอารู้จักพี่ พี่เจนไหมพี่เจน
พี่เจนนี่รู้จักค่ะ
รู้จักอยู่ไหม
รู้จักค่ะ
ที่อยู่สวรรณเขตอ่ะ
อ่ารู้จักที่เพิ่นเรียนอยู่อ่า
มหาลัย
มหาลัย
ราชภัฏพระนคร
แม่นค่ะรู้จักค่ะ
ปีสี่แล้วก็จะจบแล้วนี่
แม่นค่ะรู้จักคนอยู่
เออเขาไปฝึกงานอยู่ชาเม่
อืม
โอ้ฝากความคิดถึงเจนนี่ด้วยเด้อเนี่ย
นี่หวังว่าพี่เจนนี่จะได้ดู
เจนนี่สาวลาว
ค
เจนนี่ดูคลิปของตุ๊กตาไหม
ก็ดูกันอยู่ค่ะ
เหรอ
ใช่ค่ะ ต่างคนต่างดูกันอยู่ค่ะ
เจนนี่เสียงดีตุ๊กตาก็เสียงดีเอ๊ะคนคนลาวนั่นชอบร้องเพลงเนาะเสียงดี
ใช่ค่ะชอบร้องเพลงเหมือนกัน แต่ว่าเสียงอาจจะธรรมชาติลงโทษนิดนึง
เอาเห็นเห็นชอบร้องเพลงไทยเด้อล่ะ
ชอบค่ะชอบชอบ
ร้องเพลงสตริงด้วยซ้ำ
มากมากมากเพลงอีสานมากเพลงลูกทุ่งค่ะ
อืม เดี๋ยวอีกสักหน่อยให้กุ๊กกิ๊กไปเรียนด้วยเด้อ
ได้ค่ะได้ค่ะ
เดี๋ยวพ่อไปอาบน้ำเดี๋ยวจะไปร่วมงาน
ให้พ่อไปอาบน้ำก่อนนะคะ ทุกคนแต่งตัวรอๆไปร่วมงานพิธีนะคะ
ใส่ชุดใหม่
ค่ะ
น้ำเปิ้นกัน
ใส่ชุดใหม่ขอบคุณหลายๆเด้อค่ะขอบคุณมากๆค่ะ
ขอบใจ
อ่าเพื่อนกระซิก น่าจะกลับไทยพร้อมๆกันแหละหนูก็คิดว่านะคะ อันนี้ก็เป็นรถที่แบบว่าโอ้เอามาแบบโอ้ ยอมรับเลยว่าเก่งแหงไผ่ที่เอารถแบบว่ามาเที่ยว เที่ยวลาวได้นะทุกคนเพราะว่าเส้นทางมันก็จะค่อนข้างอะไรในนึงนี่ อะอย่างคะน้อง
ร้อนผมให้แน่ไหม
ร้อนตุ๊กเมียนร้อน
อันนี้ผมยังไง
หาไอ้กิ๊กติบ่บ่แม่ของไอ้ตุ๊กดิ ไอ้ตุ๊กบ่มีหูร้อนเด้ตุ๊กตุ๊กเฮ็ดงานบ่เป็น อันนี้เป็นเนาะเป็นหลาน เป็นตัวลูกน้องน้องกัน โอ้ยน่านะมื้อนี้มื้อนี้ตื่นนอนสายเลยสิบอกให้ เพราะว่าอ่านที่ที่ตื่นนอนสายย้อนอย่างหูบอก คือมันเมื่อยแหงมันลุกขึ้นบ่ได้เลยทุกคนเนาะมันต้องได้นอนต่อจังหน่อยแล้วก็จังลุกมาแล้วก็สิไปงานเอ้ยอูเนาะตอนนี้ก็ได้มาสัมภาษณ์ พ่อเพิ่นนะคะกะรู้สึกดีใจค่ะ ทุกคนที่แบบว่า อ่า แบบเห็นคนไทยอย่างเพิ่นมาแล้วก็เห็นแบบเพิ่นฮักประเทศลาวแบบเพิ่มปลื้มประเทศลาวว่าเป็นธรรมชาตินะทุกคนเนาะอันใดที่แบบว่าเดินทางลำบากก็ถือว่ามันก็เพิ่นบอกว่าคล้ายๆแบบว่ามาย้อนแบบเบิงสมัยแต่ก่อนของประเทศไทยก็เป็นแบบนี้ค่ะนะสี่สิบปีที่แล้วห้าสิบปีที่แล้วเนาะพ่อสมศักดิ์ก็ยังบอกเลยว่าป้าดมาแล้วนี่คล้ายๆแบบเหมือนย้อนอดีตในประเทศไทยเลยนะคะ ก็เหมือนกับว่าทำให้ทุกคนมาย้อนดูในอดีตหรือว่าในอดีตของประเทศไทยนะคะ ทุกคนก็ดีใจที่หลายๆคนชอบนะคะ แล้วก็สาวลาวก็นิสัยดีแล้วก็น่ารักสวยเหมือนน้องตุ๊กเนี่ยแหละค่ะทุกคนค่ะ <laughs> วันนี้นะคะน้องเตงก็รู้สึกดีใจอีกครั้งหนึ่งนะคะ เพราะว่าเอ่อ ไม่รู้ว่าจะพูดภาษาอะไรดีนะคะ คือน้องเตงเป็นคนหนึ่งที่พูดได้หลายภาษา ถ้าหากว่าน้องเตงอ่ะยืนคุยกับใครที่เป็นภาษาอะไรน้องเตงจะพูดภาษานั้นไปเลยนะคะ ป้าเสื้อคืองามแท้ ฝุ่น สีม่วง พ่อเพิ่นได้อ่าพ่ออัน อุ้ยพ่อเพิ่นได้อันตกใจพ่อเพิ่นได้สีม่วงเสื้อเพิ่นนะคะ กะงามมีแต่ผู้งามๆตกใจนะบ่คิด อืม อ่าใครที่มาบ้านของตัวเองนะจะได้เห็นว่าไปธรรมชาติสุดๆเลยที่บอกให้นะคะนี่ ชอบมีหลายคนทักว่าทำไมทำไมเหมือนพี่อู๋จังก็เป็นลูกพี่ลูกน้องกันนะคะมันก็ต้องเหมือนกันเป็นเรื่องธรรมดาแต่ว่าเอวพี่อู๋น่าจะแบบใหญ่กว่าเอวลุงตุ๊กนะคะเพราะลุงเตียงจะค่อนข้างที่ หลวมๆหน่อยนึง อันนี้คือเอวหลวมจริงๆลุงเตียงต้องมาหาอะไร ติดตรงนี้ด้วยอืมเห็นไหม เตียงลุงเตียงต้องหาอะไรมาติดตรงนี้เพราะว่า มันหลวมพี่อู๋ก็จะเป็นคนเอวใหญ่กว่า อ่ะแต่อันนี้ก็จะเท่ากันแต่ว่าเอวจะจะใหญ่กว่าตรงสะโพกนะคะแต่น้องเตียงนั้น ยังเด็กอยู่ยังสะโพกยังไม่มีเท่าไหร่ <laughs> ทุกคนก็กำลังแต่งตัวอยู่ในบ้านนะคะเพื่อเตรียมที่จะออกไปนะคะ ใครที่มาบ้านน้องตุ๊กเด้อจะได้เห็นวิวทิวทัศน์ธรรมชาติแล้วก็ ภูเขางามๆนะคะทุกคนที่แบบว่ามีแต่ภูเขานะคะอ้อมล้อมไปด้วยภูเขาเลยค่ะใครที่แบบว่ามาแล้วต้องประทับใจนะคะทุกคนเพราะว่าถ้าทุกคนได้มานะคะทุกคนจะได้กินอาหารแซ่บๆพื้นเมืองพื้นเมืองบ้านๆของบ้านน้องตุ๊กนะคะโดยเฉพาะแม่นป่าค่ะทุกคนหลักๆจะเป็นปลาหน่อไม้แล้วก็ซุปผักนะคะใครที่ไม่เคยกินซุปผักนี่ก็ต้องลองด้วยค่ะทุกคนซุปผักเป็นเมนูที่แซ่บแห้งแซ่บหลายเป็นเมนูโปรดของน้องติ๊กตั้งแต่น้อยเท่าใหญ่เลยค่ะและกับป่านี่ก็หาจากธรรมชาติได้ค่ะทุกคนก็คือเพิ่นไปหาปลาใส่มองนะคะใส่ใจได้แต่มองอยู่แม่น้ำซานนะคะเพิ่นก็จะเอามา ขายตามหมู่บ้านนะคะทุกคนค่ะแบบขายในราคาที่ถูกนะคะทุกคนบอกเลยว่าเป็นปลาจากธรรมชาติแถมราคาก็บ่แพงอีกนะคะเป็นปลาที่ปลาที่อื่นหากินอย่างแฮงนะคะทุกคนแล้วก็อาชีพหลักๆของบ้านโพนม่วงก็เป็นเกษตรกรแหละเฮ็ดไร่เฮ็ดนาเฮ็ดสวนหาปูหาปลาขายปลูกผักขายนะคะ แต่ละเฮือนแต่ละหมู่บ้านนะคะทุกคนสลายก็จะปลูกผักเป็นปลูกผักเฮือนไผ่เฮือนมันค่ะทุกคนเพราะว่าหนึ่งมาเราบ่ต้องไปซื้อเพราะว่าช่วงนี้ราคาของมันแพงเราปลูกเองกินเองคือมันง่ายที่สุดนะคะทุกคนแล้วก็ดีขนาดเลยเจ้านะคะดีหลายๆเลยนะคะทุกคนแล้วเต่งก็เป็นคนหนึ่งที่ อ่าอยู่ตั้งแต่น้อยฮอดใหญ่ว่าการอยู่แบบชนบทเป็นแนวใดแต่ว่าพอเต็งได้ไปทำเรียนศึกษาอยู่ประเทศไทยนะคะอ่าชีวิตการเป็นอยู่มันก็จะเป็นอีกแบบทุกคนเพราะเราต้องดูแลตัวเองเนาะแล้วก็ทุกสิ่งทุกอย่างเราไปใส่เราก็ต้องได้ใส่เงินเบิดเนาะบ่คือบ้านเฮาเด้บ้านเฮานี่ไปใส่มาใส่นี่ก็บ่ค่อยได้ใส่เงินการอยู่การกินก็หากินเองง่ายๆนะคะทุกคนเพราะว่าปลูกผักเก็บผักหาเนาะเข้าป่าก็ได้กินข้าวกินน้ำแล้วแม่ทุกคนอ่ะ ได้แนวอยู่แนวกินแต่ว่าเขาไปอยู่ในเมืองเนาะบ่ว่าแต่อยู่ประเทศใดก็ตามถ้าเขาไปอยู่ในเมืองกะเวลาอยู่เวลากินนี้เขาก็จะค่อนข้างที่จะต้องใช้เงินแทบทุกอย่างนะคะอืม อันนี้พูดภาษาอีสานนะคะหวังว่าทุกคนจะเข้าใจ อ่าเพราะว่าเพราะว่าภาษาอีสานนี่คือ พูดได้อยู่นะคะพูดภาษาอีสานนี่ก็บางคนก็บอกว่าสำเนียงออกไปจังหวัดเลยเลยสำเนียงออกไปจังหวัดสกลนครเพราะว่าภาษาอีสานที่ลุงเตียงพูดนะคะก็จะ พูดปะปนหลายๆภาคไปนะคะ หลายๆจังหวัดไปนะคะอ่ะแต่มันก็เป็นความสุข <laughs> เพราะว่าโอเตเป็นคนที่พูดภาษาอีสานค่อนข้างที่จะเก่งนะคะทุกคนเพราะว่าชอบภาษาอีสานม่วนหูดี แต่ลุงเตงชอบภาษาเหนือมากมากเลย ตอนนี้ลุงเตงก็พยายามหัดพูดภาษาเหนืออยู่นะคะ ภาษาเหนือของประเทศไทยลุงเตงหัดพูดอยู่เพราะว่าคือมันม่วนแฮงทุกคนชอบภาษาเหนือมาก แบบเจ้าเจ้าเวลาที่คนเหนือดาดาสามีนะแบบคนคนเหนือเว้าให้แบบ คนเหนือให้นะคือแบบให้บ่เจ็บพะนะทุกคนเราสันสาเนาะอันนี้เป็นผัก ปลูกนำเฮือนเด้อนะคะ <coughs> เจ็บคอ อันนี้เป็นหอมบัวนะคะ จะปลูกกินเองแล้วนี่แหละ หลังเฮือนก็มี แต่เฮือนไม่จะปีนะปลูกหลายหลายปลูกหลายอย่างแฮงนะคะ นี่
เออเล่งอันอันไทยแหละ
แม่โอ้คืองานไทยเด้มาให้เบิ่งไงดู เลี้ยงไก่พูนทุกคนหน้าบ้าน เดี๋ยวจะให้ให้เบิ่งสุดลาวแม่คนใส่ อ่า มาเบิ่งไก่หน่อยทุกคน มาเลาะเบิ่งเฮือนลองซานก่อนเนาะ เดี๋ยว คือเวลามันสั่นแหงทุกคนขอบอกเลยว่าเต่งพยายามแบบทายบรรยากาศทุกคนให้หลายให้ให้ให้ทุกคนได้เบิ่งหลายที่สุด เพราะว่า อ่า เดี๋ยวเต่งกลับไทยแล้วอู้โหคิดฮอดบ้าน อันนี้เป็นการเลี้ยงไก่น้อยนะคะ อืม
โอ้เอาพวกอาหารเสื้อไล่ระวัง
โอ้โหโอ้มีอยู่เด้ มามาโอ้มาบอกไปคุยกันนะแม่ไพ่นอคืองามแท้นอ
แม่อย่าไปยิงเสื้อคนเด้อ
แม่ไพ่นอคืองามแท้นองามคือกับลูกเลยเด้ เราต้องดูเท้าก่อนแล้วคือ นี่เอ้า ลงมาเดี๋ยวบอกเจ้า เออ
ที่ไปสู่ขวัญก่อนเนาะมื้อแรงมื้อแรงชุดใหม่อีกมื้อนี้
ยิ้มงามยิ้มงาม
พอเกลือไก่น้อยค่อนข้าง
โอ๊ยทำไมสวยขนาดนี้คะคุณแม่ เอ้ยพ่อพ่อพ่อได้ป่ะพ่อเนี่ยพ่อพ่อพ่อ
เกลือไก่ก่อน
เอาเกิดใกล้ตัวนะโอเค เป็นตาอายค่ะแบบคำไปไทยไพ่แล้วแบบย่างนำเดี๋ยวนี้นะ ไปอีพอดู มา ให้แม่แล้วก็ต้องให้พ่อนำ อืม เอ้ย จะเฮ็ดนะ
ได้แล้วปะ
อ่ะเดี๋ยวหรอวะป้าไปวะ อันนี้ก็พ่อนะคะ จังหวัดสกลนครค่ะ ว่าภาษาอีสานได้ป่ะพ่อว่าเดี๋ยวนี้พ่อว่าภาษาลาวเก่งมาเก่งแล้วทุกคนเนาะ
ก็ได้แล้วเนาะภาษาอีสาน
อีสานบ่ดิเว้า
ก็ว่า ภาษาอีสานเราบ่ที่พ่อเว้าอยู่นี่
เขาก็ว่าภาษาอีสานนี้พ่อได้นี่
เออ
เออ นั่นแหละ อืม ไปพ่อวันนี้เขางามป่ะพ่อ
อืมงามแล้วบ่
งามกว่านี้ไม่มีอีกแล้ว <laughs> ลูกสาวผู้เดียวก็งามกว่าหมู่ในโลก โอเค ให้อีพ่อไปห้างซาเนาะ อันนี้ก็เป็นการแต่งตัวแบบใครอยากแต่งอะไรก็ได้สั้นซาเนาะ แต่ว่าก็เป็นชุดเสื้อไหมอย่างประมาณนี้เนาะ <coughs> แต่ว่าเออคำที่ให้เชิงเต่งไซนี่เออคำเออเอิญเอออูคำเอิญว่าสุดลื่อนะคะทุกคนสุดลื่อนะคะ เป็นอีกชนเผ่าหนึ่งของอยู่ลาวนะคะ
ให้เอาเราให้พ่อมึง
หายแล้ว
อันนี้แม่ก็จะไปนักเครื่องละ
หายแล้วทั้งพ่อหายแล้วทั้งแม่เลย <laughs> เอออันนั้นก็พ่อลุงน้องตุ๊กเองเนาะเป็นอายของแม่น้องตุ๊กเนาะ คือใส่แว่นล่อแถบพ่อลุง
โอ้ยลุงล่อเลยเนาะ
อันนี้เป็นลูกสายกกของแม่ตูสี นี่
<laughs>
เป็นลูกสายกกของแม่ตูสีเป็นพ่อลุงของน้องตุ๊กเอง เอ้ยตามเอ้ยตาม
เตรียมเตรียมชอบงานเตรียมจะไปงาน
เก็บช่องงานอ๋อ
น้องตุ๊ก
เอ้ยเอ้ยอู้
เออน้อง ตู้เอออู้
เฮ้ย ยังบ่ทันมีเขาบ่ทันมีไพ่นะอืม
<laughs>
เอ้ยต้าเอ้ยต้ามาเหรอ
กำลัง
เอ้ยต้าก็สิมาเอ้ยต้าอัน
ใต้รถ
เอ้ยเอ้ยต้าเอ้ยต้าแล้วก็อีรถอ่า เอ้ยต้าเป็นเอื้อยน้องตุ๊กเป็นเอื้อยน้องตุ๊กประมาณจะปีนี่แหละสองสองสามปีเนาะ
อืมจะสาวปีวะ
อ่ะก็เป็นเอื้อยประมาณสองปี นั่นแหละ บอกแล้วเอ้ยต้าก็เป็นคนหนึ่งที่งามแพงเดี๋ยวเต็งไทยทุกคนเบิ่งเด้อเนาะเขาบอกเลยว่าตระกูลของเมตุสีตระกูลสีหาราชนี่นะมีแต่ผู้งามๆเลยสิบอกให้น้องหนึ่งในนั้นก็มีน้องตุ๊กนำโอเคทุกคนคลิปนี้น้องเต็งขอตัวลาไปก่อนเนาะพร้อมกับบรรยากาศที่แสนที่จะอบอุ่นเนาะได้พบปะกับหลายๆคนเนาะทุกคนเนาะได้สัมภาษณ์ถามคนไทยที่มาลาวแล้วก็ได้มาให้เบิ่งบรรยากาศญาติพี่น้อง อันนี้ก็เป็น ลุงโอ เป็น ลุงโอนี่เป็นอายของแม่น้องตุ๊กเนาะ แม่ตุ๊กสี่ไม่รู้จะคนกว่าเจ็ด
เจ็ดคน
เจ็ดคน
ผู้เครื่องกลาง ผู้เครื่องกลางผู้ที่สี่
อันนี้ผู้กลาง ผู้ที่สี่แม่น้องติ่งผู้ที่ห้า แม่นบ่
แม่นแหละ
แม่แม่เออนะเบ้าทองเป็นผู้ที่หก
ที่หก
สปีเป็นลูกละ
ผู้เจ็ดเออ
ผู้ที่เจ็ดสปี โอเคทุกคนน้องเต็งขอตัวลาไปก่อนเด้อนี่ก็เป็นบรรยากาศครอบครัวของน้องตุ๊กนะคะญาติพี่น้องมาโดนโดได้มาโฮมตัวกันที่นึงก็คือเวลามีงานมีการต่างๆ เพราะว่าแต่ละคนก็มีหน้าที่มีงานแล้วก็อยู่คนละทิศอยู่คนละแดนก็คืออยู่คนบางคนก็อยู่ต่างประเทศบางคนก็อยู่อ่าคนละแขวงสิคะทุกคนโดนได้มาเจอกันที่นึง
แล้วเลยนะ
ได้แล้วป่ะ
ขอตัวลาไปก่อนเด้อบ๊ายบาย